สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพี่แจงนะคะจาก channel Jibkajang วันนี้นะพี่แจงจะพาทุกคนนะคะ ไปอัปเดตแฟชั่นใหม่ๆกันที่ Union mall จ้าก็เดือนนี้ก็จะเป็นครึ่งปีหลังนะคะ เดือนสิงหาคม 2024 เดี๋ยวเราไปดูที่ Union mall กันนะคะว่ามีแฟชั่นอะไรยังไงให้เราช้อปปิ้งบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ Union mall จ้าไปจ้า
ตอนนี้เราก็ถึงที่ Union mall เรียบร้อยนะคะ ถ้ามา BTS เนี่ยให้ออกที่ทางออก 2 แล้วก็เดินต๊อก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 ผ่านสะพานลอยทางเชื่อมมานะคะ ก็จะมาเข้าที่ห้าง Union mall แต่ถ้าเกิดมา MRT เนี่ยขึ้นที่ทางออกที่ 5 ค่ะ เดี๋ยวเราลงมาข้างล่างก่อนเพราะว่าตอนนี้หิวมากๆเลยหาข้าวกินก่อนร้านข้าวก็จะมีนี่เลยชุงแมนชิคเก้นหรอ นี่ลาวยวน ตรงโน้นนะจ๊ะก็จะเป็นอากาศจ้าปิ้งย่างก็มีร้านขนมหวานนะจ๊ะฮอรี่คอฟฟี่ซูกิยะค่ะเชเตอร์กิลยาโยอิแมคโดนัลล์มีซานตาเฟ่ KFC เปเปอร์ลันอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ แต่จริงๆ อยากกินพวกสเต็กก็สเต็กสเต็กต้องไปตรงไหน ฉันเพิ่งเห็นว่ามันมีร้านโจรสลัดด้วย แล้วช่วงนี้กำลัง diet อยู่เดี๋ยวไปกินร้านโจรสลัดกันดีกว่า ได้แล้วว้าว นี่น่ากินมาก เดี๋ยวกินข้าวเติมพลังก่อนนะ ก่อนที่จะไปช้อปปิ้ง ตอนนี้เราก็อยู่ตรงชั้นหนึ่งนะที่เป็น MK นะคะทุกคน ก็คือตรงนี้คือตรงข้ามกับห้องน้ำคือแบบโอ้ยชุดสวยมากพี่ตั้งแต่ตรงนี้เลยชุดสูท โอ้ยสวยมากจ้า นี่ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อแบบแนวทำงานใช่ปะอันนี้ก็คือแบบเป็นของสาว plus size นะคะ 390 450 ก็มี เป็นร้านอัมทองนะ อันนี้ก็150ก็ไม่แพงนะ อุ้ยนี่ชุดว่ายน้ำว้าว เฮ้ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เวียดนามเวียดใจ เฮ้ย อันนี้490อ่ะ เนี่ยได้ทั้งชุดเลย เป็นกระโปรงสาวเวียดนาม 290 บาท อันนี้ร้านอะไรเนี่ย ชื่อร้านมาการองนะคะเฮ้ยกระโปรงเขาคือ เฮ้ย สวยมาก อันนี้390เนี่ย390เฮ้ย อันนี้ก็สวยอ่ะ อันนี้ก็290อุ้ย น่ารัก ชุดทำงานอะไร อันเนี้ย350ก็มีสีเขียว
สีชมพู สีแดง
ใครจะไปออกงานอันนี้ก็ได้390 290นะทุกคนเนี่ย ใส่ไปทำงาน โอ้โห สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ หัวเราะอะไร เพื่อนหัวเราะ เธอหัวเราะฉันทำไม <laughs> เสื้อกันหนาวนะ ก็มีนะ อันนี้เท่าไหร่โอ้อันนี้390เองอะมีขน fur ด้วยอะ350อะดูนางแบบใส่ กระโปรงบอลลูน290จ้ะ อันนี้ก็คือกางเกงทำงานนี่ อันนี้ก็แบบ390เนาะ เออ ใครหากางเกงทำงานก็มาซื้อได้ที่นี่คือแบบว่าตอบโจทย์เยอะมากอะแต่ของเราก็คือกางเกงล้นตู้แล้วนะ คงไม่ได้มีเพิ่มเติมนะจ๊ะ <laughs> โอ้อันนี้เสื้อคลุม 350 อันนี้ก็คลุม อันนี้คลุมทวิต350 อันนี้คลุมแบบธรรมดาทั่วไป290นะ ที่ปิดจุกก็มี70 90
ไปตามหาชุดออกงานสีเขียวกัน
อันนี้สวยอะแก
ฉันว่าเขียวมิ้นท์นี้สวย
โอ้ยจริงๆใส่งานกลางวันได้นะไม่ติดหรอก
ใส่ไปไหนไม่ทราบ ใส่ชุดนี้แห่ขันหมากเพื่อนนะ
มีไหมเขียวมิ้นท์อะมีไหมเขียวมิ้นท์อะ
เขียวนี้สวยเนาะ
เฮ้ยนี่มันฟ้าไม่ใช่เขียว
อุ้ยแต่มันกึ่งกึ่งเขียวมิ้นท์
เฮ้ยแต่สวยมากเลยอะถ้าหุ่นดีนี่ควรซื้อนะ
ใส่ชุดนี้ไปแห่ขันหมาก
<laughs> อันนี้แค่ซอยแรกอะเนี่ย สงสัยจะเดินไม่ครบซอยคือมันเยอะมากอุ้ยนี่ไงเอ้ยอันนี้ก็เป็นเขียวละมุนละมุนเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะเป็นสายเดี่ยว
เขียวมัทฉะ
สายเดี่ยวเลย ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้เท่าไหร่อะคะในหุ่น
อันนี้790จ้ะ
อ๋อ790ฉันชอบ ฉันชอบ ชื่อร้าน Nothing to Say นะ ร้านเมื่อกี้ Nothing to Say Sexy Sexy <laughs> อุ้ยร้านแถวนี้มันแบบว่ารู้สึกว่ามันปิดปิดนะ ปิดเพราะอะไร ไม่ได้เจ๊งใช่ไหม นี่ ปิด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  <laughs> มันไม่ได้เจ๊งใช่ไหมหรือมันไม่ได้มีคนมาขายค่ะอุ้ย กางเกงสวยเนาะนี่กางเกงแบบขาบานอะไรเงี้ย ใส่ทำงานน่าจะสวยมาก ร้านนี้ก็ชื่อร้านเอมิลี่นะ มันจะอยู่ตรงแบบว่าตรงทางลงบันไดเลื่อนอีกฝั่ง ร้านนี้คือเนื้อผ้าเขาดีมาก อันนี้เคยมาซื้อแล้ว นี่ใครทำงานใช่ปะ อันนี้ก็เป็นเซตเสื้อสูทอะ990เนี่ย มีทั้งสูทใช่ไหมมีทั้งเสื้อแล้วก็กางเกง ราคาอาจจะแพงนิดนึง แต่ว่าคุณภาพคือดีเลย จริงๆอ๋อแล้วก็อันนี้เป็นร้านอะโวคาโดนะคะ คือ พนักงานพักนะคะ10 นาที แต่ว่าร้านเนี้ยคือแบบว่า เสื้อเขาสวยมากทุกคน คือฉันเป็น FC ร้านนี้นะ ก็คือใครที่แบบว่าชอบใส่สไตล์โคเรียเกาหลีเกาใจอะตัวอย่างหุ่นแบบเนี้ย เออ นี่มาเลยค่ะที่อะโวคาโดนะจ๊ะ เนี่ยเสื้อสูท สวย ฉันจะบอกเลยว่าอะโวคาโด แล้วก็เสื้อสูทอันเนี้ยคือมันใส่เหมาะกับอากาศเมืองไทยมากๆ เพราะฉันก็มี เดี๋ยวขอดูราคาก่อน 450 อันเนี้ยคือดีใส่แล้วมันเหมาะกับอากาศเมืองไทยเว้ย ให้ดูผ่านๆใครใส่เซ็กซี่ก็มีนะจ๊ะ อันนี้เสื้อยืดนะ150 บาท อันนี้ร้านอะโวคาโด โอ้ สวยมาก นี่เธอดูสิ อย่างเงี้ย Oh my god สวย อันนี้ฉันก็มีแล้วนะ นี่จะเป็นสไตล์เกาหลี เกาหลีเกาใจ เสื้อสูท อันนี้เป็นแบบสูทหนา นี่เสื้อกันหนาว สวยมาก ดูดิ ว้าวว้าวนี่ อันนี้ก็ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเป็นเสื้อฮาวาย S M L 250 XL XXL 300 3XL 4XL 350 แล้วก็ 5XL 400 มีลายเยอะมาก นี่น้องหมาก็มี แล้วเขามีกางเกงเลยนะเนี่ย ร้านชื่อร้านพัดไซส์เลยเนี่ยสำหรับใครที่มีความ จำมั่มจำใจนะจ๊ะ ก็สามารถมาซื้อได้ มันอยู่ตรงข้างๆบันไดเลื่อนเลยนะ ชื่อร้านพัดไซส์อ้าวชุดนิสิตนักศึกษาก็มีอะแก ชื่อร้านว่าเกียรตินิยมนะคะ ชุดนิสิตนักศึกษาทุกสถาบันเลยนี่ ใครที่จะดูนะเข้ามาซื้อได้ออนนี้ออนนี้ โอ้โห ร้านแบบเกาหลีเกาใจสุดแกดู นี่มีเนคไทมีเสื้อกั๊กมีกระโปรงลายสก๊อตนี้ อันนี้คือเป็นแนวคอสเพลย์เลยอะเป็นแบบเสื้อสก๊อต เสื้อเชิ้ตมีไทด้วย อุ้ยร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้สวย ชื่อร้านนี้เลย Butter Scotch กระโปรงสวย แล้วเขามีแบบกระโปรงแบบนี้ด้วยจะดู อันนี้ราคา อันนี้เซลล์320ดูดิ นี่น่ารัก อุ้ยอันนี้น่ารักมาก เสื้อน้องกระต่าย ราคา380นี่หมวกน่ารักจัง
น่ารักไหม
หมวกน่ารักก็แต่มัน390อะก็เลยแบบงกงกอยู่งกงกก็เลยอดได้จ้ะ อุ้ยร้านนี้ก็สวยอ่ะ ความแฟชั่นของยูเนียนมอลล์เลิศ อุ้ยอันนี้สวยจังแต่ว่า มันแอบจะสั้นๆไปนิดนึงอุ้ยเป็นกางเกง เฮ้ย เป็นกางเกง ว้าว อันนี้420โห แต่ผ้าเขาดีมากเลยนะ หนามาก ก็เป็นกางเกงด้วย ตอนนี้ก็เดินชั้นหนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็คือจะมีร้านหนังสือนายอิน แล้วก็ข้าน้อยขอชาบูด้วยจ้า แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นโซนเหมือนแบบขายพวกอ c เซสซอรี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วจะไปดูชั้น2กัน ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นชั้น2กันนะจ๊ะ ว้าว อันนี้ให้ดูวิว โว้โว้โว้อลังการงานสร้างอะเธอ นู่นตรงนู้นมี EVEANDBOY ด้วย แต่เราไม่เข้า นี่ตรงนี้ก็จะมี G-Shock จ้า อันนี้ขึ้นมาเป็นร้านรองเท้าเลยนะ เอ๊ะ ชั้นนี้ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าหรอ
ฝั่งนู้นปะอ้าวชั้นนี้ไม่มีเหรอวะเขาทำใหม่
เขาทำใหม่แน่เลยอะ
เขารื้อเป็น EVEANDBOY แก
อันนี้เป็นรองเท้า เป็นพวกแบบอ c เซสซอรี่รองเท้าแว่นตาเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ที่ชั้นนี้นะทุกคนนะ อันนี้ชื่อร้านทองเกตนะ Mary Jane อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าส้นเขาสูงมากเลย <laughs> อุ๊ย อันนี้ก็มีอะรองเท้าแบบรองเท้าบูทอะ คุณเธอค่ะที่นี่มีทุกอย่างค่ะเพราะที่นี่คือ Union mall เนี่ยอันนี้ก็สวย ฉันชอบแบบนี้ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ loafer เหรอ loafer รองเท้าแบบเยอะมาก สวยไหมจ๊ะ อันนี้ร้าน JKN Shoe นะคะ อันนี้ก็คือแบบมีของเยอะมาก รองเท้ามันเยอะไปไหนชั้นนี้คือเหมือนแบบเป็นดงของรองเท้าเลยอะเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคัชชูมีส้นนะ450 ก็ดูแข็งแรงอยู่เด้อ อันนี้ 390 อันนี้ร้านชูโรม โซนเตี้ย 350 นะคะ ก็คือ 189 ทั้งร้าน รองเท้าบูทนะครับเซลล์ 690 จ้า โอเค ต่อไปเราจะไปชั้น 3 กันแล้วจ้ะ ชั้น 3 พอขึ้นมาสิ่งที่เห็นเลยมันจะเป็นเสื้อผ้าผู้ชายนะ แบบสไตล์เกาหลีเกาหลีหน่อยเนี่ยเธอทุกคน อันนี้นะคือเราเป็นผู้หญิงอย่างเราก็ไม่ได้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเดินเล่นไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวจะมาบอกมาสรุปนะว่าชั้นนี้มีอะไร เฮ้ยแต่ส่วนใหญ่ดูแบบจากสายตา เฮ้ยผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มีโห ร้านนี้เป็นร้านที่ ขายเสื้อผ้าสะท้อนแสง สะท้อนเงา ชื่อร้านว่า Playground ค่ะ ร้านนี้ Shoe Factory เนี่ยร้านเนี้ยมันจะเป็นร้านที่แบบขายเหมือนรองเท้าคัชชูอะไรอย่างเงี้ย ใครที่แบบว่ากำลังจะเป็นเจ้าบ่าวอะไรอย่างงี้นะคะ คือสามารถมาซื้อที่ร้านนี้ได้นี่ ร้านนี้นะแต่ว่าจะไม่เข้าไปดูนะคะขี้เกียจเดิน แต่เคยมาแล้วเนี่ยเจ้าบ่าวมาซื้อได้ มันจะมีรองเท้าที่แบบเหมือนเสริมส้นสูงอะทุกคน 1.52 นิ้วอะไรอย่างเงี้ย มาซื้อได้นะเสื้อผ้าผู้หญิงก็ยังมี แบบว่าโชว์อะไรอย่างงี้นะคะ นี่มาซื้อได้ที่ร้านนี้เลยขับ F3 นี่ชุดแบบ glitter ก็มี นี่ เข้าไปแบบร้องเพลงอะไรอย่างงี้เนาะร้านเสื้อสูทผู้ชายก็มีนะจ๊ะโอ้ยน่ารักอ่ะดูนางแบบก่อน นี่ ว้าว ว้าวว้าวโอ้ โอ้ชุดสวยมากเลยแต่ประเด็นคือติดที่หุ่นอะ หุ่นยังไม่เอื้ออาทรนะ หุ่นใส่ไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นร้านที่แบบเป็นชุดราตรีนะทุกคนราคาก็ประมาณ650อะไรอย่างเงี้ย690ชื่อร้านว่าร้านเจริญกรุงนะเผื่อใครสนใจเนี่ยก็คือมาซื้อได้ นี่ น่ารัก นี่อันนี้ก็คือมีดอกนี่เห็นไหมดูรูปนางแบบ ก็คือสีเขาแบบมีให้เลือกเยอะมากเธอจะดู ตรึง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 อุ้ยอันนี้ก็สวยทุกคนโอ้โห ว้าว <laughs> ทำไมต้องยิ้มทำไมเขาต้องยิ้มด้วยทำไมเขาต้องหัวเราะฉันด้วย <laughs> จริงๆชั้นนี้ก็ยังมีของที่แบบเป็นของผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างนี้อยู่นะร้านเสื้อกันหนาวก็มีนะจ๊ะและประเด็นก็คือแทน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  นี่สำหรับใครที่จะมาถ่ายพรีเวดดิ้งจะชุดร้านนี้คือตอบโจทย์มากชื่ออะไรอะคาเซ่แบงคอกโอ้โหดีมากเธอ เบลล่าเบลล่าอันนี้ก็ร้านชุดราตรีเหมือนกัน ว้าวสวยเหมือนกันนี่เซลล์590ใครไปงานก็คือมาดูได้ ตอนนี้คือเราอยู่ชั้น 4 รู้สึก มันโล่งๆแปลกๆค่ะทุกคน <laughs> ชั้น 4 มันเหมือนไม่ค่อยจะมีอะไรสักเท่าไหร่เนี่ยดูนะดูนะ เนี่ยตรงนี้คือมันโล่งๆไปเลยอ่ะอ๋อมันมีร้านข้าวอาหารตรงโน้นชื่อร้านเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านนาราพิซซ่าก็คือโซนนู้นคือร้านอาหารนะแล้วก็โซนนี้ก็คือจะขายเสื้อผ้า ที่เห็นจากที่แบบว่าสังเกตการแล้วนะคือเหมือนจะเป็นแบบโซนเสื้อผ้าผู้ชายถ้าเกิดเป็นคุณหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาซื้อเสื้อที่ตรงนี้ได้เลยนี่ โอเคเราจะพาเดินสักนิดนะคะ นี่เห็นปะเห็นปะ ทุกคนโห นี่อะไรวงดุริยางค์หรือเปล่าหรือไปขึ้นคอนเสิร์ต นี่สุดยอด อุ้ยเขามีหลากหลายเลยนะอ่ะสรุปเลยคือชั้นนี้นะชั้น 4 มีเสื้อผ้าผู้ชายที่หลากหลายค่ะ ผู้ชายควรมาตรงนี้เลยทุกคนนี่หมวกเสื้อลายเสื้อฮาวายฮาวายไซส์ M 250จ้าดูดิหัวใจกางเกงยีนอันนี้ โอ้กางเกงยีนเพียบเธอคุณผู้ชายขามาเลยค่ะ แล้วก็มีแบบพวกแจ็คเก็ตเนี่ยเห็นไหมตึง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  ก็คือสรุปเลยนะคะ ที่ชั้น 4 มีร้านอาหารและโซนเสื้อผ้าผู้ชาย คุณผู้ชายทั้งหลายคุณต้องมาชั้นนี้จ้ะ
เย้ อันนี้ก็คือเรากลับจาก Union mall แล้วนะคะ พอดีเมื่อกี้กล้องแบตหมดจ้ะ และสิ่งที่ได้นะคะได้จากร้านมะนาวหวานจ้ะ นี่มี2ตัวนะคะ ก็คือ อันนี้ก็คือคิดว่าจะมาใส่เป็นเซตกันนะ เป็นเสื้อเหมือนอารมณ์ประมาณว่า เสื้อไหมพรมยืดๆนะ ไม่ว่าจะอ้วนหรือจะผอมยังไงฉันก็จะใส่ได้แน่นอนจ้ะ อันนี้ก็จะมีแบบสีดำใช่ไหม แล้วมีโบอยู่ตรงนี้หนึ่ง อันนี้ราคา 200 บาท อันนี้เป็นตรึ้งเห็นหรือเปล่าเธอ อันนี้กระโปรงเป็นกระโปรงยาวนะดู น่ารักมาก ก็ตัวนี้นะคะ 350 สรุปแล้วก็คือหมดเงินที่ Union Mall ไป 2 ตัวนะคะ 300 เอ้ยไม่ใช่ 550 บาทจ้า ก็ใครที่เป็นสายอยากจะไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าหรือว่าชุดไปงานที่ Union Mall เนี่ยเขาตอบโจทย์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเขาก็มี accessory เขาก็มีนะคะ เดินทางก็ง่ายและสะดวกด้วยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ของแจงด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บาย